เออ ค่อยๆดูนะโอ้มาเที่ยวนะ เออ เบิ้ง เออ เอามาเลยเนี่ยค่ะ เบิ้ง เอา เอาไปเอาไป อ่ะสะพานไป เฮียนซ้อนให้เพิ่นเฮียนเขา ล้างถ้วยมากินกัน โอเค เดี๋ยวแม่จะตำปลาก่อน ตักเข่าวะลูก
เราไม่ใช่เขา แล้วไม่ใช่เขา เอา
มาเด้อกินข้าวหมดพี่น้อง ยามนั่งพี่น้อง เจ้าไปนั่งข้างในให้น้องมานั่ง เจ้าดิเอาตักบริจาคให้แม่ ของเจ้าเลยค่ะ ของน้องเลยค่ะ เอาใจค่ะ ยังไม่อยาก
ยังบริจ้า
กินโลดจะหา กินโลดลูกแต่ละ เออลุงไปกินข้าวไหม
ป้าเมื่อกี้เขาแล้วกันเด้อ
กินข้าวกับคนไอ้ตำปลาล่ะจ้ะขอไข่ ปลาโทรศัพท์มาลูก กำลังหนึ่งข้าวที่ข้าวเจ้าเขาเย็นมากิน
กินเบื่อเขา
กินร้านของที่มันตา กินกับมือมันแค่ เห็นปะ ข้าวต้มมันไม่วันต้มเลย
นึ่งเขาแล้วก็จะ
ตัวแบบ
นึ่งเขาแล้วก็น่าจะตกตก
ต้มเหมือนไผ่
ตกมาคน
ไม่หักต้มไหม ใช่ไหม อัน เฮียล้างถ้วยหนึ่งข้าว แม่จะมึงพาใจเลยเด้อ อยากกินบ่เขา เอ๊ะ
กิน
อยากกินผักต้มมันกินบ่
ไปไปหาเห็ด
ไปอ่ะ
ลุก
อืม
ไปหาเห็ด
เอาไหม
ไม่ใช่ทุกคนทุกคนกินหอย
ลองลอง
ฮะ
กินข้าวเด้อไปไหน
ดูว่า
กูว่าส่งมาเล่นได้มั้ง
เอาแม่ไทย
ส่งมัน เอาใส่เสื้อผ้าหมักไหม
เดี๋ยวไปหน่อย
ไปก็อ้อมเลย
บายดีโอ้ยกี่ข่าวกับยังเด
ตำป้ลา ตำปลาแบบแบบมันต้องแซ่บ ไม่จะตำปลานะ บอกขาดทุน เอ้า เริ่มไปหมดเลยค่ะ
ไปหาเห็ดก่อน
อืม ให้อยู่หากินเนี่ย
จะสิได้บ่ได้แล้ว เพราะว่ามันออก
โอ้ยเป็นทางกระตกเลย
ว่านก็ได้เติบวัน เอ้ย
เรื่องอะไร
โลแสนปลาย
อืม
ว่านนี้มีแต่ดอกจุ่มๆ มากินนั่นนะกัดเอาในหนึ่งกินกินจะประหยัดแท
ป้ระหยัดเลยมันเปลืองแบบที่นี่มันที่ไหนอ่ะ
ใช่ จะว่าได้จ้ะ
อืม หมดเลยต้น
คัน ได้อยู่เพื่อนแล้วพักเบิดมันบ่
เออ บักทีนี่สุดยอดเลย ปากนี่ย่อใส่บ้องเลย กินแล้วก็ไม่เบื่อนะ
เอาหยอดมันก็กินหมูแสบไปหาเฮ็ดก่อน
อืมอืมอืม
หยอดหมูแสบ
กินข้าวไม่แก้วไม่พักก็มันอยู่ได้อยู่
ไม่เราได้ไปเจอดีพัก แซ่บบ่แม่
แต่บอก
แซ่บแต่บางทีเป็นบกคม
หืม
แซ่บแต่บางทีเป็นบกคม
แม่ของที่จริงผมเลย อืมอืม หมอเขาใช่หมอเขา
ตัวเขาว่าแม่
แม่หมอให้หมอเขาลูกอยากช่วยเขา อืม
มันก็รับเถอะ
อืมได้เลย
นะบึ้ง
อืมอืม
เอาเช้านี้ยังอย่าบ่งไหวอย่าบ่ง
อืมเจ้ากระเบื้องกระเบื้องมือเจ้าเจ้ากระเบื้อง นี่แม่ชื่อแทงก็ไม่ทอดนะ
ไม่อยากกินนี่
อืม
มัน มาทิ้ง
มันปากเลย
ไม่น่าถือแค่เลย
เนี่ย อืม แล้ว เฮ้ย จะได้เปลี่ยนพ่อไป เบม
ยังไง
เอาอิ่มเลยเลย น้องเขาเลย นี่บอก อืม ไปนั่งมากินมาเลย ไปนั่ง ไปนั่งมา เออไปเอาไง ไปนั่ง
ไปเลยนะ
เอามันอยู่มาทางนี้เด้อไปไปยอเด้อ อืม
จะไปจิกบ่แม่
บอกแล้ว
กินหน้าดีกว่ากินหน้า
เดี๋ยวเรากินข้าวแล้วก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้พอไปหน่อย โดยพอกันคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสบายดี